เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมานั่งรถไฟไปหา TV Man กับ Speaker Man กันดีกว่า
วู้ฮู้ทุกคนมาเร็ว
เหมือนมีอะไรบางอย่างวิ่งผ่านไป
พี่เอกเองตามมาเร็วๆเข้า
เอาเดี๋ยวก่อนพี่ฝนยังเปิดคลิปไม่เรียบร้อยเลยอะ
เดี๋ยวค่อยไปเปิดข้างบนก็ได้
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้าพี่เอกขึ้นรถไฟไปแล้ว
ให้ฉันกระโดดเกาะได้แป๊บเดียวเองอ่ะ
ทำไงดีพี่ฝนขึ้นไม่ทันน่ะ
อ๋อเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะ
เบรกดิเบรกเบรก
เบรกให้แล้ว
เออเออวิ่งมาตั้งนานเบรกตั้งแต่แรกก็หมดเรื่องแล้ว
อ้าวหาปุ่มไม่เจออ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนทุกคนโอ้โหไม่มีที่นั่งทำไงดีรถไฟกระตุก
รถไฟกระตุกนิดเดียวเอง
อ๋อหล่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเบรกให้เดี๋ยวเบรกให้
รอแป๊บหนึ่งก่อนพี่ฝนไปไม่ทัน
กดไม่ค่อยได้พี่ฝน
ทำไมอ่ะ
มันกดไม่โดนอ่ะ
กดไม่โดนงั้นเหรอเดี๋ยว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 ใจเย็นนะใจเย็น
อ่าฉันกระโดดออกให้
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายเป็นผู้เสียสละพยัญชนะจริงๆเลย
ฉันตัวเบาไง
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เราสามารถนั่งรถไฟไปกันได้สามคนได้แล้วขอบอกเออ
เฮ้ ย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
น้ำหนักน่าจะมากเกินไปอ่ะพี่ฝน
น้ำหนักเกินเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้น่าเสียดายจังนั่นไง TV Man Speaker Man Cameraman เขายืนคอยพวกเราอยู่ตรงนั้นน่ะ
รู้แล้วแต่จริงๆไม่ต้องขึ้นไปก็ได้นะจะบอกให้
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เพราะข้างหลังเขามีม็อบให้เราเล่นได้เลยด้วย
ฮะมีม็อบงั้นเหรอ
ถูกต้อง
ไหนอ่ะขอดูหน่อย
นี่ไงม็อบอยู่ตรงนั้นนะเพียบเลยอ่ะ
โอ้เขาบอกว่าเราสามารถแปลงร่างเป็น Cameraman Woman Man ได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วมีทุกอย่างเลยพี่ฝนดูนี่ดิ
ไหนไหนไหนขอแปลงร่างให้ดูหน่อย
ตาแทน
โอ้โหนี่คือใครกันนี่
อันนี้คือไททันคาเมล่าแมนที่อัปเกรดแล้ว
โอ้โหสุดยอดนี่ร่างอย่างใหญ่อือหือนี่คือใครกันเนี่ย
ฉันคือไททันสปิเกอร์แมน
ไททันสปีกเกอร์แมนงั้นเหรอ
ตัวใหญ่ชะมัดเลย
โอ้ใช่จริงด้วยตัวสีแดงเหมือนพี่ฝนเลยแต่แบบว่าพี่ฝนอยากจะลองเป็นคนคนนี้ดีกว่า
คนไหนอ่ะ
TV Woman
คนเนี้ยเหรอ
นี่ไง
อ๋อเขาเป็นผู้หญิงคนเนี้ย
ใช่แล้วก็เป็นผู้หญิงหน้าจอของเขาสีชมพูยิ้มน่ารักตะมุตะมิเห็นหรือเปล่า
ต้องส่องดูใกล้ๆทุกคน
น่ารักจังเลยงั้นเอาอย่างนี้เราแปลงร่างเรียบร้อยแล้วขึ้นรถไฟกันดีกว่า
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวเราจะไปกันแบบนี้ล่ะนะ
อ่าพี่เอกเป็นกล้องนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
กล้องไหนอ่ะ
นี่ไงกล้องซีนีมา
อ๋อเดี๋ยวพี่เอกจะถ่ายวิดีโอใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่เอกเป็นคนถ่ายให้เอง
ปุ๊กปิ๊กนายตามพวกเรามาเร็วเข้า
ได้เลยฉันเป็นทีวีอ่ะ
ต่อรถไฟไปกันเถอะ
ไปได้ยังอ่ะ
ไปได้เลยกดสตาร์ท
กดตัดแล้ว
หากกดสตาร์ทแล้วฉันก็จะกดสตาร์ทเหมือนกัน
ระวังนะระวังชนกัน
ระวังชนกันแล้วเดี๋ยวจะตกจากรางใช่หรือเปล่า
ถูกต้องแต่ว่าเรานั่งกันสองคนเลยนะพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนกำลังพยายามลด speed ลงนะกดไม่ได้สักทีทำไงอะ
เอ่อจะลดทำไมอ่ะ
ลดดิไม่ลดเดี๋ยวเราตกรางนะขอบอก
เราอยู่กันสองคนนะนะ
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวจะไม่มีแรงส่งเราขึ้นไปนะพี่ฝน
รถจะไม่มีแรงส่งอ๋อเหมือนเร่ง speed ไม่ไปงั้นเหรอ
ถูกต้องเลย
นั่นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆไปพี่ฝนคิดว่าน่าจะไปรอดแน่นอน
เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้
เฮ้อไปได้อยู่ตอนนี้เรากำลังหมุนติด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 
อ้าว
ติดอะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
รถไฟติดน่ะ
อ้าวล้อตก
ล้อตกแล้วเหรอ
ล้อตกรางอ่ะ
เขาทำไงอ่ะ
งั้นต้องออกแล้วละมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอาจจะไปได้เดี๋ยวขอเร่ง speed นิดนึงก็แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบฉึบไปไม่ได้จริงๆแฮะ
อ้าวตกเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห สงสัยน้ำหนักจะเกินนะทุกคน
ฉันว่าไปกันคันละคนดีไหมอ่ะ
คันละคนงั้นเหรอ
ทางนี้ทุกคน
ใครเรียกเรา
พี่เอกอยู่ทางนี้
พี่เอกเรียกเราไปไหนอ่ะ
ทางนี้มีอะไรใหม่ๆด้วยอ่ะ
ฮอ New Special Camera งั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาบอกว่าเป็นกล้องแบบพิเศษ
เฮ้ยเป็น Camera Woman แบบพิเศษทุกคน
อันนี้ไม่ใช่ Camera Woman ธรรมดานะเป็นคาเมล่าแบบ ซี ซี ที วี ด้วย
หมายความว่าไงอ่ะ
กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดงั้นเหรอ
อืมใช่แล้วถ่ายในที่มืดได้ด้วยนะตัวเนี้ย
แล้วเมื่อไหร่เขาจะเปิดอ่ะ
ก็เขาปิดไง
อ๋อเขาปิดเขาใช้ไม่ได้ว่างั้น
คนละปิดกันแล้ว
เดี๋ยวขึ้นอันนี้ดีกว่ารถไฟ
นี่เราจะไปกันทั้งเป็นกล้องเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วลองดูตัวเล็กๆแบบนี้น่าจะไปได้แน่นอน
เดี๋ยวพี่เอกจะเป็นนี่เป็นไททันไป
พี่เอกเป็นไททันเดี๋ยวพี่ฝนรอตรงนี้นะ
นี่ดูไททันอย่างเท่เลยเห็นเปล่า
พวกเบกนายเป็นอะไรอ่ะ
อืมฉันก็เป็นทีวีเหมือนเดิมเนี่ย
เป็นทีวีเหมือนเดิมนะ
ใช่แล้ว
เอามาต่อรถไฟกันดีกว่าคราวนี้พวกเราจะไปกันคนละคันดูซิว่าจะไปถึงหรือเปล่านะ
ลองดูเลยพี่ฝน
พี่ฝนครับพี่เอกครับจอร์จคิดว่าพี่ฝนอาจจะต้องลดความเร็วลงนิดหน่อยนะครับ
นี่นายอยู่ตรงไหนอะจอร์จ
ฉันอยู่ข้าง Camera Girl
รู้แล้วแต่ว่านายเกาะอยู่ตรงไหนฉันมองไม่เห็น
ฉันเป็นกล้องไง
เอาตกลงนายเป็นกล้องไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วพวกพี่ตอนนี้ฉันเป็นกล้อง
อ๋อนายเป็นกล้องเลยนะ
อย่าเพิ่งเถียงกันพี่ฝนลดความเร็วไม่ได้
ทำไมอะพี่ฝน
กดไม่โดน
นั่นมันปุ่มเพิ่มไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอเคได้แล้ว
เออเดี๋ยวพี่เอกตามไปใจเย็น
คราวนี้เราจะต้องไปถึงได้แน่นอนรับรองได้แหละ
ทำไมช้ากันจังอะ
รถช้ารถกระตุก
ช้าเกินไปเดี๋ยวฉันตามไปแล้วไปดันกันนะ
ไม่เป็นไรพวกบิ๊กมาได้แหละ
อ่ะฉันต้องปรับสปีดลงหรือเปล่า
ตอนนี้ฉันคงไปกับนายแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ารถของฉันเสียเมื่อกี้นี้
โธ่เอ้ย
<laughs> ใจเย็นๆก่อนนะปุ๊กปิ๊ก
นี่พี่ฝนนี่เราหมุนไปหมุนมาได้เห็นเปล่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนตกลงนี่คือใครพี่เอกหรือปุ๊กปิ๊กกันแน่
อันนี้พี่เอกไง
ฮะพี่เอกงั้นเหรอ
ไปดิสองคนนี่รออะไร
เอาแย่แล้วนอกจากรถพี่ฝนจะเสียแล้วรถพี่เอกยังไปไม่รอด
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนาย stop ไปก่อนแป๊บหนึ่ง
ฉัน stop อยู่แล้วฉันเข้าไปใกล้เดี๋ยวฉันจะเป็นไปด้วย
เขาทำไงดีอ่ะ
สงสัยต้องสละรถ
สละรถเหรอ
ใช่แล้ว
เอาจะเดินไปเหรอ
เดินดิพี่ฝนมาเร็ว
เดินก็เดิน
มาฮึบฮึบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดฮึบชึบ
ว้า
อ้าว ตกไปแล้วเหรอ
พี่เอกหล่นไปอีกแล้วอ่ะ
ทำไงอ่ะ
เราก็เดินกันไปไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
เกือบไป
อ้าวจะไปด้วยเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันนั่งไปกับนายก็แล้วกัน
แล้วเราสองคนจะไปกันได้ใช่เปล่า
<laughs> ฉันก็ไม่รู้เราจะต้องลองดู
เดี๋ยวพี่เอกตามขึ้นไปนะทุกคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอที่เส้นชัยก็แล้วกันนะ
รอที่เส้นชัยเลยเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> ดูดิพี่เอกต้องขึ้นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเส้นทางตรงนี้ดูท่าทางน่าจะไปไกลน่าดูปุ๊กปิ๊ก นายจะต้องเพิ่ม speed นิดนึงก็เปล่า
เดี๋ยวตกไม่เอาฉันกลัว
นายกลัวอะไรอ่ะ
ฉันกลัวตกไง
เออแต่จะว่าไปข้างล่างนี่อย่างสูงเลยนะทุกคน
ข้างหน้าเราจะถึงสปีกเกอร์แมนไททันแล้วนะ
สปีกเกอร์แมนไททันอยู่ข้างหน้านิดเดียวนี่ ว้าวเขาอย่างเท่เลยอะ
ดูดิเจ้าไททันตัวเนี้ยเขามีอาวุธสุดยอดด้วยนั่นนั่นน่ะ
ใช่แล้วแถม TV Man ข้างบนนั้นก็อย่างเท่เหมือนกัน
แล้วพี่เอกขึ้นมาได้ยังอ่ะ
น่าจะยังไม่ถึงไหนเลยล่ะพวกเรา
ทุกคนเดี๋ยวพี่เอกจะส่งของขึ้นไปช่วย
ส่งอะไรมางั้นเหรอ
พี่เอกกำลังเปิดสวิตช์ให้มีรถรางวิ่งขึ้นไปเยอะๆอยู่
สวิตช์รถรางงั้นเหรอ
นี่ไงเปิดขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
อ๋อนั่นไงเห็นตัวเล็กกระจิ๋วจิ๋วเดียวข้างล่างนั่นน่ะ
ไปเลยเจ้ารถรางทั้งหลาย
ปุ๊กปิ๊ก ตอนนี้พวกเราลอยอยู่บนอากาศเวิ้งว้างว่างเปล่า
ถ้าหล่นตอนนี้เราก็ต้องเริ่มใหม่แง่แง่
ระวังให้ดีนะ
ฉันจะไม่เพิ่มความเร็วเด็ดขาด
<laughs> พรุ่งนี้คงถึง
อ้าวแย่แล้ว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ
น้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกินเหรอ
รถตกราง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเรายังพอกระดึบกระดึบไปได้
ฉันว่าเรากระโดดลงตอนนี้น่าจะทันอยู่นะ
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กใจเย็นๆก่อนแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งกระโดดนะถ้ากระโดดปุ๊บเนี่ยนะรถไฟจะหายแล้วเราก็จะตกรางด้วยนะขอบอก
ก็กระโดดลงไปคนหนึ่งก่อนดิ
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวหล่นลงไปทั้งคู่นะจะบอกให้
เออไม่หล่นไม่หล่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันขอเล็งให้มันเป็นเส้นทางตรงก่อนเราจะได้มีที่ยืนไงปุ๊กปิ๊ก
เล็งได้ยังไงกันดูสิ
นี่ไงนี่ไงนี่เอายังเอายัง
ไม่เอาฉันกลัว
เดี๋ยวฉันทำเป็นตัวอย่าง
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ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 อย่าหายใจนะอย่าหายใจ
ทำไปได้
โอ้ในที่สุดฉันก็ผ่านพวกเมฆตามมาเร็วเข้า
นี่ฉันต้องกระโดดลงตรงนี้จริงๆเหรอ
ฮะลงมาเลยตามฉันมานะ ตอนนี้พี่ฝนถึงเส้นทางที่อยู่ด้านบนสุดแล้ว
ทุกคนตอนนี้รถที่พี่เอกส่งขึ้นไปใกล้ถึงแล้วนะ
โอ้โหพี่เอกส่งรถรางมาเยอะชะมัด ทีวีแมนเขาก็ยืนรอพวกเราอยู่ข้างหน้าพวกเป็นนายไปไหนนี่
ฉันกำลังเดินตามมา
ฉันกำลังหมุนกล้องตามนายไป
ฉันกลัว
<laughs> โอ้โหอีกนิดเดียวสู้ๆใจเย็นๆ
เราต้องรีบๆไปนะพี่ฝน
แต่ว่าตอนนี้ขาฉันสั่นไปหมดแล้ว
ก่อนที่รถพี่เอกปล่อยมาเนี่ยจะมาชนพวกเรา
ฮะรถพี่เอกปล่อยมาจะมาชนพวกเรางั้นเหรอ
นั่นไงขึ้นมาชั้นล่างกันแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหทำไมปล่อยมาเยอะขนาดนั้นน่ะ
ประมาณยี่สิบสี่คัน
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนขอวิ่งเข้าไปหาคุณคาเมล่าตกลงนี่เขาเป็นใคร
เขาชื่อว่าทีวี
เออทีวีผู้วิ่งนายมาถึงแล้วเหรอ
ช้าชะมัดเลยฉันข้ามเลยได้ไหมเนี่ย
ข้ามฉันได้ไงใจเย็นๆก่อนแป๊บหนึ่ง
รีบไปแล้ว
เดี๋ยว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  โอ้เขาบอกว่าสวัสดีพวกเราด้วยไฮ
หายอะไรกัน
เมื่อกี้นี่ไงเขาสวัสดีพวกเราไฮไฮไฮ
ขอฉันไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กแป๊บหนึ่ง นี่ฉันมาจอดรออยู่โอ้โห ทีวีแมนดูท่าทางเขาจะโกรธ
คุณทีวีโกรธอะเหรอ
นั่นไงเขาโกรธ
หลบไปดิหลบไปหลบไป
เราไปไหนอ่ะ
หลบไปรถมาแล้ว
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวโอ้โหนายจะข้ามฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ได้ไงข้ามแล้วไปแล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะรอรถรางอยู่ตรงนี้ฉันอยากนั่งรถไฟเข้าไปข้างในทีวีแมน
อ๋องั้นเหรอรอไปคนเดียวเหอะฉันไปละ
นายจะไปแล้วเหรอ
ฉันเข้าแล้วแหละ
เดี๋ยวใจใจเย็นก่อนปุ๊กปิ๊กโอ้นั่นไงมาแล้วจริงๆด้วย
เฮ้ยพี่ฝน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตื่นเต้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอกระโดดขึ้นรถก่อนฮืบชึบ เกือบไป
เป็นไงบ้างอะแต่ว่าของพี่เอกหล่นน่ะ
ผ่าน ใจเย็นก่อนโอ้โห ชนะ
นี่รีบกระโดดลงมาดิ
โอ้โหเป็นการนั่งรถไฟที่แบบสนุกสนานลุ้นตลอดเวลา
แล้วพี่เอกอะ
พี่เอกยังไม่มาเลยอ่ะ
อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
เจอยังอ่ะ
เขาหล่นอยู่ข้างล่างกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันเหมือนฉันเจออะไรบางอย่างตรงนี้ด้วยล่ะเฮ้ย มีแอดมินหมด
แอดมินโหมดเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนพิมพ์แอดมินให้พี่เอกบินขึ้นมาเลยก็แล้วกัน
โอ้โห รักกี้
อยู่ไหนล่ะนี่
รอแป๊บหนึ่ง
<laughs> มาหรือยัง
มาแล้ววู้
โอ้โหสุดยอดไปเลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราสามารถผ่านด่านนี้จนได้นะ
อ่าแล้วพี่ฝนไม่บินเหรอ
นี่ไงรอพี่เอกพิมพ์ให้อยู่เนี่ย
อ้าวแล้วไม่พิมพ์เอง
เดี๋ยวนี้ โอ้สุดยอดเลยบินได้ด้วยละขอบอก
ดีจังเลยนะ
เดี๋ยวพี่ฝนขอไปเปลี่ยนร่างเป็นทีวีเกิลก่อนก็แล้วกัน
ทีวีเกอร์ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง TV Woman
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปื๊ดนี่ได้แล้ว
ทำไมหน้าไถไว้ไง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบินขึ้นไปหา โอ้ยอย่างเท่เลย TV Woman นี่เขายิ้มตลอดเวลาเลยนะทุกคน
แล้วไม่บินขึ้นมาสักทีอะ
นี่ไงกำลังบินขึ้นมา งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุยแมว